น้ำเนี่ยนะ สี แบบเนี้ย มีขยะเนี่ย แล้วก็มีกลิ่นคาวเหม็นออกมา ถ้าผมรวยมากๆ มีเงินมากๆ คือมีเงินรายได้ จากการประกอบกิจการอะไรก็ตาม หรือเงินสนับสนุนอะไรก็ช่าง แล้วมันทำให้ผมมีอำนาจในแผ่นดินนะ ผมจะสั่งทำเครื่องกรองน้ำขนาดใหญ่ ที่ใช้พลังงานแผงโซลาร์เซลล์ตลอดตลอดน้ำเนี่ย เพื่อให้ส่วนนั้นน่ะสัตว์น้ำมัน ได้หลบแดดกัน แล้วก็มีแสงโซลาร์เซลล์เนี่ย ทำให้เครื่องกรองน้ำเนี่ยมันทำงานอัตโนมัติเวลามีแดด กรองตลอดสายน้ำเนี่ย จากน้ำที่ไหลจากเหนือลงใต้ ก็กรองเป็นห่วงๆตลอด ผ่านเครื่องกรองน้ำผ่านไปก็จะสะอาดไปเรื่อยๆตลอดเส้นทาง น้ำกรุงเทพก็จะสะอาด ทุกซอกทุกซอยทุกคลองที่มันเป็นคลองคลองเล็กคลองใหญ่ ก็มีเครื่องกรองตลอด ปลาน้ำก็จะใส ส่วนพื้นน้ำ ก็ใช้เรือดูดลอกคลอง เอาเศษสิ่งที่ดูดได้ ไปเป็นพลังงานเชื้อเพลิงต่อไป